โถ
โอ้ไหนบอกมีเครื่องที่บ้าน
วัดมาโอ้โห เอาเข้าไปใหม่เอา
เครื่องที่บ้านนี่เครื่องชั่งน้ำหนักวะอันนี้แหละกันมาลองวัดมาจับขึ้นมาเถอะ ไม่ยื่นไปข้างหน้ายื่นไปข้างหน้า
โอเคฮะ
45% ลงอีก
ลงมา
45 องศา
ต้องสอนเนี่ยเดี๋ยวดำโถ
โอ้ไหนบอกมีเครื่องที่บ้าน
วัดมาโอ้โห เอาเข้าไปใหม่เอา
เครื่องที่บ้านนี่เครื่องชั่งน้ำหนักวะอันนี้แหละเฮ้ยมาแล้ว
ไม่ดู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 
นี่ มาดูของกันเนี่ยอ่ะวางได้แล้ววางได้แล้ว
ใส่แว่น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 ก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น
เฮ้ย น้ำหนักนะครับ
มาทันมัน
90.85 เรามาดูกล้ามเนื้อนะครับโอ้ยกล้ามเนื้อนี่ได้อยู่นะเห็นอย่างนี้98 97% นะแขนขวา
เท่าขากูเลย
98.8 แขนซ้าย 97.8
นี่ นี่เท่าขาผมเลยดำ ขาผมเล็กกว่าอีก
นี่นะครับลำตัวกล้ามเนื้อ 96.5 ขาเหมือนกันขาก็กล้ามเนื้อเยอะ
ดูไขมัน
แสดงว่าถนัดแขนขวานะเนี่ยใช่ไหมใช้แขนนี้นะ
ไม่สาย
อ้าว
ดู
ทำไมแขนขวาเยอะกว่า
ไขมัน
จริงเหรอ
ไขมันไขมัน
ไขมันสูงหมดเลยนะเนี่ยสูง
สูงหมดเลยนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
แขนนี่ไขมัน 252% นะ
หูเกิน
ลำตัว 299 ขา
นึกว่าตูด
218 ดัชนีมวลกาย 28 นะครับอยู่ในระดับที่สูงนะไม่ใช่เหลืองนะส้มแล้วนะ
ไม่ใช่เกิน
ส้ม
มันจะมีเหลือง
สูง ปกติคือต้องสมส่วนต้องไม่เกิน 22.9 อันนี้ 28 ไปแล้วอีกนิดนึงสูงมากแล้วอัตราการเผาผลาญก็ปกตินะไขมันต้องลดนะกันนะ
อ่ะ